ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ສະບາຍດີ FC ທຸກໆຄົນ. ມື້ນີ້ຊິພາເບິ່ງວິທີຕາກເຂົ້າ ເຂົ້າເນົ່າເດ້ ເຂົ້າເນົ່າ ເຫັນເຂົ້າເນົ່ານີ້ ມາເບິ່ງວິທີຕາກເຂົ້າ. ເຂົ້າຝົນຕົກຮຳ ປຽກເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຕາກຈັບຍ່າງຢູ່ ຕາກຄືສິ້ນຫຼອດນີ້ ນີ້ນະ ຢູ່ເທິງຖຽງກໍມີ ຫ້ອຍໄວ້ຕາມຕາລາງຖຽງ. ຕັດໄມ້ສັງໄພແລ້ວກໍມາເຮັດເປັນສາວ ແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າພາດໃສ່ ຕາກແດດ ຕາກລົມ ເພື່ອວ່າໃຫ້ມັນແຫ້ງ. ມັນເຫຼື້ອມແດດ ຊິບໍ່ເຫັນປານໃດ ດຽວຊິປິ່ນກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ເນາະ ວິທີຕາກເຂົ້າ. ເຂົ້າເນົ່າ ກຳລັງກູ້ຂຶ້ນມາແລ້ວ. ຫຼັງຈາກທີ່ກູ້ຂຶ້ນມາໄວ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍເອົາມາຕາກຢູ່ຖຽງເນາະ ເອົາມາຕາກໄວ້ຢູ່ເທິງ. ເຂົ້າປຽກ ຝົນຕົກຄູ່ມື້. ມື້ນີ້ຝົນບໍ່ຕົກ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍຕົກຢູ່ ແຕ່ວ່າຕົກບໍ່ແຮງ. ເຮົາກໍເຫັນແດດມື້ນີ້ ມື້ນີ້ແດດຢູ່ກໍບໍ່ແຮງປານໃດ ແດດບໍ່ແຮງປານໃດ ກໍເລີຍຖືໂອກາດເອົາເຂົ້າມາຕາກ. ຕາກຢາຍໄວ້ ຢາກໃຫ້ມັນແຫ້ງໄວໆ ຕຽມຊິສີແລ້ວ. ພາເບິ່ງອີກຖຽງໜຶ່ງ ທາງນີ້ກໍມີເຂົ້າຄືກັນ. ຢູ່ນີ້ກໍຕາກໄວ້ຄືກັນ. ຕາກໄວ້ຖຽງ ຢ້ານຝົນຮຳ. ພາບຊິສັ່ນ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ກັນສັ່ນ.
ເຮີ້ຍ ມາຕໍ່ຄັບ.
ເຮັດຄືຕາກສິ້ນຫຼອດນີ້ ພາດໄວ້.
ໂອ້ຍ ມີແຍງເດ້ເນາະ.
ຊິມາເອົາແຍງຢູ່ ຊິມາເອົາແຍງຢູ່.
ອີນ້ຳມາຕາກນະ ມັນແຫ້ງ ມັນແຫ້ງໄວ.
ໂອ້ຍ ແຍງສອງກຸ
9 ຄູນ 9
ທີ່ກະເຂົ້າເນົ່າບັກຫຼາຍໜຶ່ງ. ເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າປຽກເພີ. <laughs> ตากไว้มันแห้งก็สีบัดนี้ สีก่อน สีตัวมันนี่ก่อน
ต้นตะปูมาเลี้ยงตอก
เกี่ยวบ่ทันแล้วแต่ว่าสียามมันเน่า
บนเศษเดี๋ยวคนจิ๋วตะปูก็ไม่เดียว เบิ้ลได้กับตะปูนะ นี่ปีนเช้าเลยไม่เดียวเลย
พายุเฮ็ดเส้นเลย
เหี่ยวเขียว
พายุเฮ็ดเปียกเบิดข้าว
ไปอยู่ที่เขี้ยว
เครือมัดบ่มีเสือก เอาเครือมัดไม้ไผ่ มัดเป็นห้าวแล้วก็เอาข้าวมาตากใส่ อึดเสือกแฮง ให้ดีนาการหาเสือก ขี้คร้านไปซื้อเสือก
ข้าต้องเสียเลย
เสือกเมือง ต้องซื้อเสือกแบบต้องซื้อเสือกมัน ใส่อัน
เอามาอีกใหม่นะมา เบิดเลย
เบ็ดออกมาอีกเบ็ด เอามาไป
ก็เอาไม้มาได้นั่นนะ ไม้ไผ่นั่นตัดไว้นะเด็ดนะ
นี่ยัง บ่ตอกก็บ่รูดดอก มันบ่รูดมึงดอกบ่ตอก
เหนียวมือ
ฮะ
เหนียวมือ
จังล่ะ
งามรีไม่เสร็จนะมันสื่อ
ตัดไม้ได้ไหมตากผ้าเลย
เออ ให้มันน้อยหนึ่งก็พอ
เกลือใส่ตัดเว้ยบ่แม่น
เข่าละนักหัว
เกลือส้มลม
เกลือสมลม
เกลือส้มลม
เกลือสมลม ใบมันกินได้
เกลือส้มลมมาละ
ไม่ใบมัน
กินให้เบิ่งดู
เก็บเจียวอะไรเลย
กินดอกมาให้เบิ่งหน่อย
มันจะขี้ดื้อ ชบ ชบชบ นี่แนวมัดครับ ไปมัดสบาย
ใกล้ขึ้นไปมัดเท่า
มา เพิ่งจะมาลิกลิกลิก ไปเลย
เชียงหน้าสำนี่นะเนาะ บ่ฮู้สิเฮ็ดแล้วหรือบ่ขาวเต็มเทียง เทียงหน้าน้อย
โอ้โหสามนะขี้เล็กคือออกมา อย่าไปล้างมันหมอนะปล่อยก่อนล้างถ้วยนะ
คนได้สิขาวได้คือบ่เฮ็ดหวังเทิงหัวนี่นะต้น
รอดเอา
คือบ่เฮ็ดโซนหวังเทิงหัวนี่
บ่แล้วนั่นน่ะ
ฟองบ่
ก็ล้างก้อนปรุงไว้หม้อมันดำนะเห็นบ่มันน้อยใช่ไหม
พอสาพุ่นฟอง
เอาไปเททิ้งเห็นยังแทนที่สิล้าง
เอามาอีกอันนึงเห็ดกายมันนี่ต้องอ่านก็ได้
สูบน้ำ
น้ำลมก็ได้นะ
มาเก่าได้จ้ะ
มาเข่าทำมันก็ได้พื้น
พัดแล้วบ่มันคือมันลื่น
ให้มันเย็นอ่ะนะบ่
มาที่ การว่าอะไรมันก็ได้
โป่งไว้นี่สักวันหนึ่งโป่งล้างถ้วยนี่ไป มันบัวมันก็สะอาดเองมาแล้วโป่งไว้ล้างถ้วยลงไป
ปลูกเสากลางเด้อมาเสียนั่นเด้อนะ มาสิเอ็ดนะ
ลูกและกลัวหิว กดใส่แถบหลายๆเนี่ยมันหลายหลายปลูกอย่างนั้น
เสียงเรา
ใช้แถบ
คอเหนียวเว้ย
ลมโอ้ยผาเจียนโซยๆ ลมหล่องนะพี่น้อง
ว่างไว้ตั้งหากนี่ ความเรื่องเห็นแล้วนะ
ลมแห้งอะไรผัดห่วงเขา
อย่างกับขี้สารบัวกับขี้หวย
แห้งมันสิแห้งไวดอกเนาะ ว่าอะไรมันสิแห้งไวบ่สัมภาษณ์
ไว้ก็บ่ตาก
ตามหล่อๆนะมันเหม็น
มันตากแห้งไว้อยู่
แฉะ สบาย
เรียบร้อยแล้วอันที่สอง ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาตากข้าวอยู่เทิงเถียงแล้วนี่ ไม้สังไพ ตัดไม้สังไพขึ้นมาสอดใส่แถว เถียงสอดใส่ สีหน้ามัน ไม้สังไพขึ้นมามัดเป็นห้าวเป็นห้าวแล้วก็ เอาข้าวตากใส่ นี่ ย่างตาก ปานสิ้นหลอด <laughs> มันเน่าเนาะถ้าปลาไว้ ติ่งอะไรมันเน่าแล้วก็ เอามาย้ายไว้ ให้มันแห้ง ไทยสีตอนนี้ก็ สีบ่ได้มันข้าวเปียก รถเขาเบรกสีเขาอยากรถเป็นแขน ก็เลยตากให้มันแห้งก่อนจังใด นำเอาไปสี ท่านผู้ชมเรามาตากข้าวอยู่ชั้นเทิง ตากเสร็จใหม่เป็นสองอัน ที่ลุงก็ตากอยู่เทิงก็ตาก ตากข้าวเปียก
พ่อปานกันยัดเขา
เกิดอายฮอด ตอนนี้ก็กำลัง ตากข้าวแล้ว เฮ็ดเป็นชาวเป็นชาว นี่เต็มเที่ยงเลยได้ข้าวหลายขนาดจนเต็มเที่ยง ได้ข้าวจนเต็มเถียงบางที่จะโอ้ ตากข้าวฝนตกฮำ ข้าวฝนตกฮำ ออกงอกนั่นก็มีแล้วข้าวนะ เปียกเบิดพู อยู่ในก็ตากเต็มหมดอยู่เทิงก็ ช่วยเบิ่งอีกเที่ยงหนึ่ง เที่ยงตัวนี้ก็เต็ม ได้ข้าวลายจนเต็มเที่ยง หอยไว้ มีผู้สาวเลือกป่า
มาเบิ่งปลานำกันปลา
ปลาถึก ปลาถึกลี ปลาถึกกะลี ถึกลีถึกตอด ถึกโต้ง จัก16 16 โมง เบิ่งเด้อวิธีตากข้าว ฝนตกฮำ ตากไว้ เต็มเที่ยงเลย วิธีตากข้าว เอาลวดเน่งเลยกะ สอดใส่ ผู้ ย่างอยู่